สวัสดีค่ะ นำเสนอคลิปสั้นนะคะ คลิปนี้นะคะ นำเสนอเป็น แหวน สีน้ำเงินนะคะ เป็นหินลาพีสลาชูลี่ค่ะ หินลาพีสลาชูลี่นะคะ มีลักษณะเป็นสีน้ำเงิน ลายก็จะไม่เหมือนกัน สักวงเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเงินติดแร่นะคะติดแร่ก็จะเป็นแบบนี้ มีแร่เงินอยู่ในหินนะคะ กับอีกแบบหนึ่ง เป็นสีน้ำเงินเหมือนกันนะคะ มีแร่ค่ะ แต่ว่าแร่เนี่ยจะมากน้อย จะมากจะน้อยเนี่ย ไม่เท่ากันทุกวงนะคะ สีก็จะต่างกัน ทุกวงค่ะ เป็นหินแท้ลาพีสลาชูลี่นะคะ หน้าแหวนนะคะ หน้าแหวนจะประมาณ 2.2 เซนค่ะ ความยาวนะคะ 2.2 เซน ความกว้างประมาณ 1.6 เซนนะคะ อันนี้จะติดแร่ทองนะคะ ติดแร่ทอง บางอันจะติดแร่เงินนะคะ ท้องวง ไม่บางนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะฟรีไซส์ คือตรงข้างๆ ก้านแหวนนะคะ ช่างไม่ได้เชื่อมติดนะคะ เวลาลูกค้า มีขนาดนิ้วเล็กนิ้วใหญ่สามารถขยับได้นะคะ สามารถขยับได้ตามนิ้วเลย จัดส่งฟรีปลายทาง จัดส่งฟรีปลายทางนะคะ สนใจขอรับได้เลย นิ้วแบบฟรีไซส์สามารถฟรีไซส์ได้ตั้งแต่ขนาด 50 50 52 จนถึง 60 62 เลยนะคะ ขนาดหัวก็ใหญ่กำลังดีค่ะ สนใจขอรับได้เลยนะคะ วงละ 750 บาท วงละ 750 บาทนะคะ จัดส่งฟรีปลายทาง จัดส่งฟรีปลายทาง สนใจทักแชทได้เลยนะคะ เป็นแบบฟรีไซส์ คนนิ้วคนใส่นะคะ จะอยู่ประมาณ 50-62 เลยนะคะ ก้านแหวนของเราสามารถบีบขยับได้ค่ะ ข้อดีของ แหวนฟรีไซส์นะคะ ก็สามารถยืดหยุ่นได้ขยับกว้างหรือว่าเล็ก ได้นิดหน่อยนะคะ สนใจรีบทักแชทเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะ สินค้ามีเท่านี้นะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ